นะครับ115 เหมือนกันนะครับ แล้วพี่จะพิมพ์ตรงนี้นะครับ พี่พิมพ์คำว่า VLOOKUP เมื่อกี้เราใช้คำว่า VLOOKUP ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วกด space นะครับ1ที เห็นไหมครับ สูตรจะขึ้นมาให้อัตโนมัตินะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือทำตาม สวัสดีครับกลับมาพบกับพี่หนึ่ง First One อีกครั้งนะครับใน Easy Excel ทำทุกวันมันก็ง่าย เดี๋ยววันนี้นะครับพี่จะมีคลิปสั้นๆนะครับ สอนวิธีการช่วยจำสูตรนะครับสำหรับน้องๆที่เพิ่งหัดทำนะครับเพิ่งหัดเรียนตัว Excel แล้วรู้สึกว่าไอ้สูตร Excel มันเยอะเหลือเกินจำไม่ได้จำไม่ไหวนะครับ ก็ตัวนี้เป็นแค่ตัวช่วยนะครับพี่บอกไว้ก่อนเป็นแค่ตัวช่วยสุดท้ายแล้ว น้องจะต้องไปเรียนรู้สูตรนั้นๆนะครับ แล้วก็ทำความเข้าใจมันอย่างจริงจังนะครับเดี๋ยวพี่ลองดูนะครับสมมุติว่าเอาสูตร VLOOKUP แล้วกันนะครับ สูตรพื้นฐาน พี่อยากจะรู้ว่าน้องๆเลขที่เนี่ยครับ สมมุติเลขที่8อ่ะพี่พิมพ์ตรงนี้ว่า8นะครับ พี่อยากจะรู้ว่าน้องเลขที่8เนี่ยเขาชื่ออะไรนะครับอ่ะพี่ก็จะใช้วิธีการพิมพ์สูตรเข้าไปโดยปกตินะครับ เราก็จะพิมพ์สูตร VLOOKUP นะครับ สูตร VLOOKUP เสร็จแล้วพี่ก็จะไปคลิกที่เงื่อนไขใช่ไหมครับ แล้วก็ใส่ลูกน้ำนะครับ แล้วก็ไปคลุมนะครับ คลุมที่คอลัมน์ที่เราต้องการโดยเอาเงื่อนไขนะครับอยู่ทางด้านซ้ายสุดนะครับคำตอบอยู่ทางด้านขวาสุดนะครับ เสร็จแล้วพี่ก็จะใส่ตัวลูกน้ำนะครับ แล้วพี่ก็จะนับคอลัมน์ครับ เราคุมจากคอลัมน์ B ถึง C ใช่ไหมครับ ก็จะนับได้2นะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ลูกน้ำ0นะครับ อันนี้คือสูตร VLOOKUP ปกติที่พี่เคยทำสอนไว้ใน EP เก่าๆนะครับ ก็มันจะช่วยให้เราสามารถนะครับดึงข้อมูลเห็นไหมครับ พอพี่เปลี่ยนเลขที่นะครับ พี่จะรู้ว่าน้องที่เลขที่114อย่างเงี้ยครับ น้องก็ชื่อพจมานเห็นไหมครับ ก็จะช่วยเราได้เยอะแทนที่จะมานั่งไล่หาแบบนี้นะครับ ทีนี้ไอการจะมาจำสูตร VLOOKUP แบบนี้ครับ จริง ๆ บางทีเนี่ยมันยาวนะครับ มันยาวแล้วเรารู้สึกว่ามันจำไม่ได้นะครับ ก็ช่วงแรก ๆนะครับ เพื่อการเรียนรู้แล้วกันนะครับ ก็สมมุติว่าพี่จะบอกว่า เลขที่ 114 เนี่ยครับ พี่อยากจะให้ช่วย Excel นะครับ ช่วยบอกสูตรให้หน่อยว่าสูตรนั้นชื่ออะไรนะครับ พี่ก็จะพิมพ์แบบนี้ครับ VK นะครับ เสร็จแล้วพี่ก็กด space 1ที เห็นไหมครับ ไอ้เจ้าตัว VLOOKUP เนี่ย สูตร VLOOKUP มันก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ สิ่งที่เราทำนะครับ เราก็ต้องทำตามอย่างที่เขาบอกครับ ให้คุมเงื่อนไขใช่ไหมครับ แล้วก็ให้คลิกที่เงื่อนไข สิ่งแรกที่ต้องทำคือคลิกเงื่อนไขนะครับ แล้วก็ไปคลิกที่เงื่อนไขนะครับ อย่างที่ 2 ก็คือไปคุมตารางนะครับ ตรงนี้เราก็ต้องไปคุมที่ตาราง ซึ่งเราก็ต้องรู้นะครับ วิธีการคุมให้ถูกต้องนะครับ คุมที่เงื่อนไขจะต้องอยู่ด้านซ้ายสุดเสมอนะครับ แล้วดึงมาจนถึงส่วนที่เราต้องการคำตอบนะครับ เสร็จแล้วนับคอลัมน์นะครับ เราก็ต้องนับเป็นด้วยนะครับ เรานับจาก B ถึง C ใช่ไหมครับ นับ B ถึง C ได้ 2 แบบนี้ครับ แล้วกด enter เห็นไหมครับ เราก็จะได้ชื่อกับ ชื่อของน้องเข้ามานะครับ ง่ายๆเลยนะครับ สมมติเลขที่ 115 ชื่ออะไรอย่างนี้นะครับ แต่ทีนี้นะครับการจะมาทำแบบเมื่อสักครู่นี้ได้ครับ ให้สูตรมันขึ้นอัตโนมัตินะครับ วิธีการทำทำยังไงนะครับ เดี๋ยวพี่จะสอนให้นะครับ
Panda, panda, panda.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers.
ก็เริ่มจากนะครับเข้าไปที่ไฟล์นะครับ เสร็จแล้วมาที่ Option นะครับ แล้วก็มาคลิกที่ตรง Proofing ตรงนี้นะครับ คลิก Proofing เสร็จแล้วจะมี Pop up ขึ้นมานะครับ ให้เราคลิกตรง Auto Correct Option ตรงนี้นะครับแค่นี้เองครับ สมมุตินะครับพี่อยากจะบอกว่าเอ้ยพี่อยากจะให้ Excel เนี่ยช่วยจำสูตร VLOOKUP ให้หน่อยนะครับ พี่ก็พิมพ์ตรงนี้ว่า VLOOKUP ครับ VLOOKUP นะครับ เสร็จแล้วพี่จะบอก Excel ว่าถ้าพี่พิมพ์คำว่า VLOOKUP เข้าไปนะครับ จะให้มันโชว์นะครับสูตรว่าอะไรนะครับ พี่ก็พิมพ์สูตรเข้าไปเลยครับ เท่ากับ VLOOKUP VLOOKUP ใช่ไหมครับ เสร็จแล้ววงเล็บเปิดนะครับ แล้วก็ คลิกนะครับ คลิก ที่เงื่อนไขนะครับ อันนี้เป็นภาษาของเราเองนะครับ ก็พยายามให้เป็นกระชับนะครับ กระชับแล้วก็เข้าใจง่ายที่สุดนะครับ เสร็จแล้วนะครับ หลังจากคลิกที่เงื่อนไขเสร็จแล้วก็ต้องไปคลุมนะครับ คลุม คอรออุมอคลุมที่ตารางนะครับ ตาราง เสร็จแล้วก็ใส่ลูกน้ำนะครับ แล้วก็นับนะครับ นับคอลัมน์คอลัมน์นะครับ แล้วก็ใส่ลูกน้ำแล้วก็ใส่ด้วยศูนย์นะครับ แล้วก็วงเล็บปิด เห็นไหมครับ ทีนี้นะครับ เวลาพี่พิมพ์คำว่า VLOOKUP เข้าไปใน Excel นะครับ Excel มันจะโชว์ค่านี้ขึ้นมาให้พี่อัตโนมัติเลยนะครับ ก็จะเป็นตัวช่วยในการจำสูตรให้เรานะครับพี่กด add เข้าไปนะครับ แล้วกดโอเค โอเคออกมาเห็นไหมครับพี่ลองดูนะครับ พี่พิมพ์ตรงนี้นะครับ ให้มันเท่ากับ นะครับ115 เหมือนกันนะครับ แล้วพี่จะพิมพ์ตรงนี้นะครับ พี่พิมพ์คำว่า VLOOKUP เมื่อกี้เราใช้คำว่า VLOOKUP ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วกด space นะครับ1ที เห็นไหมครับ สูตรจะขึ้นมาให้อัตโนมัตินะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือทำตามสิ่งที่เราเขียนไว้นะครับ มันเป็นภาษาที่เราเขียนไว้เอง เราจำได้อยู่แล้วครับ นะฮะ แล้วก็คลุมตารางใช่ไหมครับก็ไปคลุมตาราง เสร็จแล้วนับคอลัมน์ A ถึง B ก็ได้แค่ 2 ใช่ไหมครับ ง่ายๆแบบนี้เลยครับพี่เปลี่ยนตรงนี้เป็นเลขที่ 52 เห็นไหมครับ ก็จะเป็นนายชาญง่ายๆนะครับ ใช้ได้กับทุกสูตรเลยนะครับสมมุติพี่จะลองอีกสูตรหนึ่งแล้วกันนะครับ พี่จะลองเป็นสูตร sum if แล้วกันนะครับ พี่ก็จะเข้าไปที่ไฟล์นะครับ แล้วมาที่ option นะครับ แล้วก็ไปที่ proofing นะครับ แล้วก็มา auto correct option นะครับ พี่พิมพ์ตรงนี้ว่า sum if sum if นะครับ แล้วพี่อยากจะให้มันขึ้นสูตรว่าเท่ากับ sum if นะครับ แล้วก็ไปคลุมนะครับ คลุมที่ตารางนะครับ คลุมตาราง เสร็จแล้วก็ใส่ลูกน้ำนะครับ แล้วก็คลิก เงื่อนไข นะฮะคลิกเงื่อนไขเสร็จแล้วก็คลุมคำตอบนะครับ อันนี้เป็นภาษาของพี่นะครับ พี่จำได้ว่าไอ้คำว่าคลุมคำตอบนี่มันหมายความว่ายังไงนะครับ เสร็จแล้ว เราก็กด add นะครับ กด add แล้วก็กดโอเคนะครับ เรียบร้อยครับ แค่นี้เองครับเดี๋ยวพี่ลองดูนะครับ สมมุติว่าพี่อยากจะรู้ว่าไอ้ A008 เนี่ยครับเขา วิ่งนะครับความเร็วรวมกันของทุกคนเนี่ยเพราะว่า A008 เนี่ยมันมีหลายคนใช่ไหมครับพี่ก็อยากจะรู้ว่า A008 เนี่ยทุกคนรวมกันเนี่ยมันวิ่งรวมกันแล้วได้เวลากี่วินาทีนะครับพี่จะลองใช้สูตรที่พี่ทำเมื่อสักครู่ครับพี่จำไม่ได้จริงๆว่าไอ้สูตร sum if มันใช้ยังไงพี่ก็พิมพ์อย่างนี้ครับ S U M I F นะครับเสร็จแล้วเคาะหนึ่งทีเห็นไหมครับสูตรก็จะขึ้นมาเลยนะครับพี่ก็จะรู้ว่าเอ้ยสิ่งที่พี่ต้องทำอย่างแรกคือคุมตารางนะครับแต่ก่อนอื่นที่เราจะทำแบบนี้นะครับเราต้องรู้ด้วยว่าไอ้คำว่าคุมตารางกับคลิกเงื่อนไขคุมคำตอบนะครับมันคืออะไรนะครับนั่นหมายความว่าน้องก็ต้องมีความรู้ในสูตรตรงนั้นนะครับเพียงแต่ว่าตัวเนี้ยมันช่วยเราจำเฉยๆว่าจะต้องทำอะไรก่อนอะไรหลังเนาะก็เราไปคุมที่ตารางนะครับพี่คุมจากกรุ๊ปนะครับมาจนถึงเวลาที่วิ่งนะครับเสร็จแล้วคลิกที่เงื่อนไขนะครับพี่ก็ไปคลิกที่เงื่อนไขตรงนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายไปคลุมที่คำตอบแบบนี้นะครับแล้วก็กด enter เห็นไหมครับง่ายดายเลยครับ ก็จะช่วยเราจำสูตรนะครับน้องๆลองนึกภาพนะครับว่าถ้าเกิดเรามีสูตรที่มันจำยากๆครับอย่างเช่นสูตร index match นะครับหรือว่าสูตร lookup picture อะไรแบบนี้ครับที่พี่เคยสอนไปในคลิปก่อนหน้านี้ทั้งหลายแหล่นะครับต้องบอกโอ้โหจำไม่ได้เลยพี่สูตรยาวมากเลยสูตร if 10 ชั้นอย่างเงี้ยทำยังไงครับพี่ ก็ง่ายๆครับเข้าไปเปิดดูศึกษาดูนะครับเสร็จแล้วเราก็จำวิธีการใช้นะครับแต่เรามาให้ Excel ช่วยจำสูตรโดยการใช้วิธีนะครับพี่ทบทวนอีกทีแล้วกันนะครับเข้าไปที่ไฟล์นะครับมาที่ Option นะครับแล้วก็ไปที่ Grouping แล้วก็กดที่ Auto Correct Option นะครับแค่นี้ครับแล้วเราก็พิมพ์นะครับพิมพ์สิ่งที่เราต้องการใช้เป็นเงื่อนไขนะครับแล้วก็พิมพ์สูตรเข้าไปนะครับโดยใช้ภาษาที่เราเข้าใจนะครับพี่เน้นนะครับใช้ภาษาที่เราเข้าใจเพราะว่าสุดท้ายคนที่อ่านคือเราคนเดียวนะครับ ซึ่งไอ้ตรงนี้นะครับแม้เราจะทำไฟล์เสร็จแล้วแล้วเราส่งไฟล์นี้ไปทางอีเมลส่งไปให้กับเพื่อนนะครับหรือใส่ไว้ในแชร์ใดก็ดีเนี่ยเพื่อนเขาจะทำแบบเราไม่ได้นะครับมันจะเป็นเครื่องไหนเครื่องนั้นนะครับมันจำค่าที่เครื่องเดียวนะครับก็สำหรับน้องๆนะครับก็ลองไปฝึกฝนกันดูนะครับเป็นวิธีที่ช่วยได้เยอะมากๆเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับคลิปก็จะสั้นเพียงเท่านี้นะครับหากน้องๆชอบใจและเห็นว่ามีประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับแชร์ความรู้นี้ไปให้กับเพื่อนของเรานะครับเราจะได้เก่ง Excel ไปด้วยกัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ